หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ เฮ้ย เสียงนี้ค่อยๆลอยขึ้นมาในหูน้องๆนักเรียนนักศึกษา หยุดยาวกันเพลินเลยสินะ น้องๆบางคนก็คงกำลังกังวลอยู่ว่า ถ้าเปิดเทอมไปเรียนแล้วเนี่ย เราจะปลอดภัยแค่ไหนกัน วันนี้เลยอยากจะมาบอกน้องๆเพื่อนๆ เกี่ยวกับไปโรงเรียนยังไงให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า บางคนก็อาจจะเศร้าอยู่บ้านกำลังเพลินเลยอ่ะ มีหนังให้ดู มีเกมให้เล่น ตื่นตอนไหนก็ได้กันใช่ไหม แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องไปเรียนก็ต้องไปเรียนนะคะ อ้าว แล้วแบบนี้พวกหนูจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร เราก็มาเรียนแบบ New normal สิคะ อะไรที่เคยทำอยู่ก็ขอให้ทำเหมือนเดิมในช่วงเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ระบาด ก็อย่างเช่น ใช้ผ้าปิดปาก ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distance อ้าว แล้วถ้าหนูอยากทำกิจกรรมกลุ่มล่ะ อย่างเช่น เล่นฟุตบอลน่ะ หรือกิจกรรมอ่านหนังสือเป็นกลุ่มๆ หรืออื่นๆ ก็เล่นได้ค่ะ อย่าวิตกกังวลถึงขั้นจิตตกไป ถ้าเราดูตามการแข่งขัน ผู้เล่นสำรองเขาก็จะใส่แมสปิดปาก เว้นระยะห่างการนั่งห่าง เราก็เอาแนวทางนี้ไปทำตาม ไปใช้ใจเอะอะ จะทำตามใจตัวเองไปซะทุกอย่างไม่ได้ ไปเรียนก็อยากไปเมาส์กับเพื่อน ทำได้หมดแหละค่ะ แต่ขอให้ปฏิบัติตามเหมือนกับที่พวกเราเคยทำมา กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อย เฝ้าสังเกตประเมินตัวเองอย่างเสมอ แค่นี้เราก็ปลอดภัยจริงไหม แล้วเราจะประเมินตัวเองอย่างไรล่ะ อ้าวอ้าวเธอไม่รู้หรอ เขากำลังฮิตกันมากนะ แอปหมอชนะไง มียอดดาวน์โหลด สี่แสน ครั้งแล้วนะ ช่วยเราเตือนตัวเองเสมอ เหมือนมีพี่หมอข้างๆเราเลยนะ แค่เราดาวน์โหลดบนมือถือแอปหมอชนะ เพียงเบอร์โทรศัพท์และเปิด จี พี เอส และบลูทูธถ่ายรูปเราแค่นี้ก็จบแล้ว เพื่อให้แอปประเมินความเสี่ยงของเราได้ เช่น การที่เราจะไปประเมินเริ่มแรกเรามีอาการตามแบบประเมินหรือไม่ ต่อมาแอปจะช่วยเราเก็บข้อมูลว่าเราได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงหรือไม่ แต่เราไม่ต้องกังวลใจเรื่องของ Data Privacy ก็จะมีคนรู้ไหมว่าเราไปไหนมา รับรองข้อมูลไม่รั่วไหลแน่นอน เราใช้ Facebook หรือเราเปิด Bluetooth Headphone ยังอันตรายกว่าเลยนะเพื่อนๆ เราเลยอยากแนะนำเพื่อนๆเยาวชนมีแอปหมอชนะเหมือนมีคุณหมอ ประเมินเราเบื้องต้นเลยนะเธอ ที่สำคัญก่อนออกจากบ้านไปโรงเรียน พกแอปหมอชนะติดตัวไปด้วย เป็นเพื่อนปลอดภัยหายห่วง เพราะทุกโรงเรียนต้องมี คิว อาร์ Code ของไทยชนะ เรานำแอปหมอชนะไปสแกนหายห่วงแน่นอน โดยไม่โดนล้วงข้อมูล อันไหน คิว อาร์ Code ปลอมก็รู้ หมอชนะจะช่วยเราประเมินความเสี่ยง คอยเช็คสถานะให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้น เช็คอินเช็คเอาท์ได้สบายใจ โห พูดมาสนุกขนาดนี้ ดาวน์โหลดที่ไหนอ่ะ หยิบมือถือขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเป็น Android ก็เข้าไปโหลดใน Play Store ส่วน iOS ก็ไปโหลดใน App Store แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว